เรื่องสั้นสองบรรทัด
เรื่องที่ยี่สิบเอ็ด ความมืด
พอฉันปิดสวิตช์ไฟชั้นล่างก็เกิดหวาดกลัวเสียวสันหลังกับความมืด จึงรีบวิ่งนำพาน้องสาวเบียดกันขึ้นบันไดไปห้องนอน แล้วเราทั้งสองก็คุมโปงซ่อนตัวเองมุงผ้าห่ม ฉันได้ยินเสียงหอบหายใจสั่นกลัวของเธอบนเตียงข้างๆ จนคล้อยหลับลง แต่พอตอนเช้า ก็ได้ยินเสียงแม่กรีดร้อง จึงรีบออกไปดู ซึ่งได้พบว่าน้องสาวนอนตัวซีดเผือดซึ่งแสบตาเสียชีวิตตรงทางขึ้นบันไดนั้น
เรื่องที่ยี่สิบสอง นิทานเด็กดื้อ
เมื่อเจ้ารู้เรื่องนี้ ข้าก็ได้อยู่กับเจ้าแล้ว บางทีข้าเห็นเจ้า เจ้าก็เห็นข้า บางทีเจ้าไม่เห็นข้า แต่ข้าเห็นเจ้า ข้าเฝ้ามองดูเจ้าอยู่ในซอกหลืบเขาของรกที่สิงสถิตหมักหมมแห่งสิ่งสกปรก บางเล็กเท่ารูผ้าห่มผ้าปูที่นอนของเจ้า ข้าจะคอยออกไปแทะกัดกินดูดดื่มโลหิตทำให้เจ้าหวาดผวา ไม่มีใครล่วงรู้ใบหน้าทั้งหมดของข้าได้ เพราะมันลึกลับมากมายราวดวงดาววูบวาบบนท้องนภา มีเพียงความฝันเท่านั้นที่ข้าไม่อาจไปหาเจ้าได้
เรื่องที่ยี่สิบสาม ฝันร้าย ในฝันร้ายผมเห็นพ่อแม่กับน้องสาวของใครบางคนใช้มีดจ้วงแทงฆ่าบนที่นอนของพวกเขา แต่พอผมตื่นจากฝันค่อยๆลืมตาขึ้นก็พบว่าพวกเขานอนตายเลือดท่วมตัวอย่างในฝัน แล้วผมก็หัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อพบว่ามีดนั้นอยู่ในมือตัวเองซึ่งกำลังยืนอยู่หน้าเตียงนั้น เรื่องที่ยี่สิบสี่ กิน เมื่อมนุษย์กินทุกอย่างหมดสิ้น ก็ต้องพากันหันไปเลือกกินขยะที่ทำมาจากธรรมชาติโดยนำสารเคมีปนเปื้อนออก จนเกิดร้านค้าแปลกและรายการอาหารพิสดารมากมาย อาทิสเต็กยางพาราปลอดสาร บะหมี่เส้นเนื้อผ้าปลอดสาร เศษไม้รมควัน กระดาษทอดปลอดสาร ซุปกระดาษปลอดสาร
เป็นเนื้อผ้าปลอดสาร
และพอมนุษย์พากันกินขยะเหล่านั้นหมดโลก ก็หันไปจับกลุ่มล่ากินพวกเดียวกันที่อ่อนแอกว่า เรื่องที่ยี่สิบห้า คำพูดของหญิงบ้า ผมเป็นหมอที่โรงพยาบาลจิตเวช วันหนึ่งผู้ป่วยประสาทหลอนบอกเฮเลนภรรยาของผมฝากมาบอกว่าจะคอย ทำให้ผมเริ่มไม่แน่ใจจึงลองหลอกถามรายละเอียดรูปร่างหน้าตาของภรรยาดู ซึ่งนางก็ตอบถูกหมด โดยที่ไม่มีใครในโรงพยาบาลแห่งนี้รู้เรื่อง ทำให้ผมเริ่มมั่นใจจึงลองถามนางว่าตอนนี้เฮเลนอยู่ที่ไหน นางตอบว่ากำลังยืนอยู่ข้างหลังผม ซึ่งเฮเลนภรรยาของผมเสียชีวิตไปนานแล้ว